สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับช่องของนายช่าง เป็นช่องทางการนำเสนอวิดีโอการออกแบบงานระบบทางเครื่องกลและก็สุขาภิบาลนะครับสำหรับวิดีโอนี้เป็นการออกแบบอัตราการไหลของท่อน้ำเย็นในท่อนะครับ และก็การหาอัตราการไหลของเครื่องสูบน้ำเย็นหรือว่า chiller pump ในงานออกแบบระบบปรับอากาศ แบบเครื่องทำน้ำเย็นหรือว่า chiller นั่นเองนะครับ ซึ่งโดยปกติการคิดค่าโหลดหรือว่าภาระการทำความเย็นในห้อง เราจะคิดค่าที่สูงสุดที่เกิดขึ้นนะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้ว ค่าภาระของการทำความเย็นนั้น จะเกิดขึ้นคนละเวลากัน ขึ้นอยู่กับทิศเวลา ซึ่งมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของโหลดในห้องนั้นๆนะครับ ดังนั้นในการจ่ายน้ำเย็นของ chiller ไปยังคอยล์น้ำเย็นหรือว่า fan coil unit จึงไม่จำเป็นที่จะต้องจ่ายในปริมาณที่สูงสุดในเวลาที่พร้อมๆกันนะครับ จะมีเพียงห้องฝั่งใดฝั่งหนึ่งของอาคารเท่านั้นนะครับ ที่ต้องการปริมาณน้ำเย็นเต็มที่ จึงมีการออกแบบระบบ two-way control valve นะครับ ตามที่เคยนำเสนอไปก่อนหน้านี้ แล้วก็ชุดของ two-way control valve นะครับ ก็จะสามารถปรับปริมาณน้ำเย็นได้โดยอัตโนมัตินะครับ อัตราการไหลที่แท้จริงนะครับ จึงมีค่าน้อยกว่าอัตราการไหลสูงสุดจากทุกห้องรวมกันนะครับ หรือว่าจากการที่เราคิดความร้อนรวมทั้งหมดของอาคารนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นจากหลักการนี้นะครับ จึงมีการใช้กราฟของ Diversity Factor เพื่อที่จะช่วยหาค่าอัตราการไหลของเครื่องสูบน้ำหรือว่า chiller pump นะครับ และก็ขนาดท่อทำให้ลดลงได้นะครับ โดยทำการเปรียบเทียบกับอัตราส่วนของ accumulator water flow ต่อ total water flow ทั้งหมดนะครับ ซึ่งระบบนี้จะใช้กับคอยล์น้ำเย็นที่มีการติดตั้งมากกว่า หนึ่ง ด้านของอาคารเท่านั้นนะครับ โดยด้านสุดท้ายนะครับที่ระบบจ่ายน้ำเย็นจะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างของการคำนวณหาค่าอัตราการไหลของน้ำเย็นในท่อแต่ละช่วงนะครับ แล้วก็การหาอัตราการไหลของเครื่องสูบน้ำเย็นหรือว่า chiller pump นะครับ ไปดูกันเลยนะครับแผ่นนี้เป็นตัวอย่างการคำนวณหาอัตราการไหลในท่อน้ำนะครับ แล้วก็การหาอัตราการไหลของเครื่องสูบน้ำเย็น หรือว่า chiller pump นะครับ ผมยกตัวอย่างให้อาคารแห่งหนึ่งนะครับ มีการใช้ chiller นะครับ อันนี้คือเครื่องทำน้ำเย็น แล้วก็มี chiller pump อยู่ตรงนี้ รูปอาจจะเล็กไปนิดนึงนะครับ แล้วก็มี Fan coil unit เป็นคอยน้ำเย็นนะครับ ทั้งหมดอยู่ สี่ ด้านก็คือด้านที่ หนึ่ง ด้านที่ สอง แล้วก็ด้านที่ สาม ด้านที่ สี่ นะครับ มีทั้งหมดอยู่ สี่ ด้าน เพราะฉะนั้น Diversity Factor ของด้านสุดท้ายจะต้องเท่ากับ หนึ่ง นะครับ ตามที่แจ้งไปเมื่อกี้ ขนาดของ Fan coil unit นะครับ ก็ มีขนาดของ อัตราการไหลของน้ำเย็นที่ ยี่สิบห้า แกลลอนต่อนาทีนะครับ เป็น ยี่สิบห้า จี พี เอ็ม เท่ากันทั้งหมดเลยนะครับ chiller pump นะครับ chiller pump ก็จะทำการดูดน้ำเย็นนะครับ จาก น้ำเย็นที่ไหลกลับจากตัว fan coil unit แต่ละตัวนะครับ ก็คือเส้นตรงด้านล่างนี้ครับ ที่เห็นเป็นลูกศรชี้เข้าที่ chiller pump นะครับ ก็จะที่ทางตามนี้นะครับ แล้วก็ส่งน้ำที่มาจากตัว return นะครับ เข้า chiller นะครับ หรือว่าเครื่องทำน้ำเย็น น้ำก็จะมีอุณหภูมิที่ลดลง แล้วก็ส่งไปยัง เอ เอช ยู ในอัตราการไหลที่เท่าๆกันนะครับ เพราะฉะนั้น โจทย์บอกว่านะครับ ระบบหมุนเวียนของน้ำเครื่องทำน้ำเย็นนะครับ อาคารชั้นเดียวนะครับ อาคารชั้นเดียว มีเครื่องปรับอากาศแบบคอยน้ำเย็นทั้งหมด ที่อัตราการไหลเท่ากัน ยี่สิบห้า จี พี เอ็ม นะครับ ทั้งหมด ยี่สิบ เครื่องนะครับ ก็ต้องการหาอัตราการไหลของน้ำเย็นแต่ละช่วงท่อก็คือแต่ละช่วงท่อที่มีการส่งน้ำเย็นไปให้กับ fan coil unit นะครับ ข้อที่ สอง คืออัตราการไหลของเครื่องสูบน้ำเย็นก็คือ chiller pump ตัวนี้ว่ามีอัตราการไหลที่เท่าไหร่นะครับ หนึ่งนะครับทำการหาค่า Diversity Factor โดยรวมนะครับ accumulated water flow นะครับ จากด้านแรกไปจนถึงด้านสุดท้ายนะครับ ก็ทำการเขียนตารางมานะครับ แล้วก็แยก เอ เอช ยู แต่ละด้านมานะครับ หมายเลขของ เอ เอช ยู นะครับ ตั้งแต่ เอ เอช ยู หนึ่งขีดศูนย์หนึ่ง ไปจนถึง หนึ่งขีดสองศูนย์ ก็เริ่มมาจากด้านที่ไกลที่สุดคือด้านที่ สี่ นะครับ ก็ตัวนี้เป็น เอ เอช ยู หนึ่งขีดศูนย์หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ไล่มาเรื่อยๆ จนถึง เอ เอช ยู หนึ่งขีดสองศูนย์ ซึ่งก็เป็น ตัวที่อยู่ใกล้ที่สุดของตัว chiller นะครับ เพราะฉะนั้นด้านที่หนึ่งนะครับ ด้านที่ หนึ่ง ก็ เป็น เอ เอช ยู ที่ตัวที่ สิบห้า มาจนถึงตัวที่ ยี่สิบ นะครับ ก็คือ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ ถัดลงมาก็จะเป็นด้านที่ สอง ก็คือ สิบเอ็ด จนถึง สิบสี่ นะครับ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ นะครับ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า นะครับ สี่ สาม สอง หนึ่ง ไปแบบนี้นะครับ ก็เพราะฉะนั้น จำนวนของด้าน เอ เอช ยู ก็เขียนลงไปในตารางทั้งหมดแล้วนะครับ ช่องที่ สอง ก็จะเป็นอัตราการไหลของแต่ละด้านนะครับ ก็คือถ้าเป็นด้านที่ หนึ่งจำนวน ของอัตราการไหลทั้งหมดก็เท่ากับ ยี่สิบห้า นะครับ คูณด้วยจำนวนของ fan coil unit ก็คือ หก ก็คือ ยี่สิบห้าคูณหกเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็คือฝั่งนี้นะครับ ยี่สิบห้า จี พี เอ็ม คูณกับ fan coil unit ทั้งหมด หก ตัวเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ จี พี เอ็ม นะครับ ด้านที่ สอง ก็ ยี่สิบห้าคูณสี่ก็เท่ากับ หนึ่งร้อย นะครับ ก็คือฝั่งนี้ เพราะฉะนั้นด้านที่ หนึ่ง กับที่ สาม เนี่ยจำนวนของ fan coil unit เท่ากัน อัตราการไหลรวมก็เท่ากันที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ด้านที่ สอง กับด้านที่ สี่ ก็จำนวนของ fan coil unit เท่ากัน อัตราการไหลรวมก็เท่ากันที่ หนึ่งร้อย จี พี เอ็ม นะครับ ผมทำลูกศรสีแดงนะครับ เราจะเห็นว่าตัว accumulated water flow นะครับ ที่มีหน่วยเป็น จี พี เอ็ม จะมีการ รวมกันของ fan coil unit แต่ละด้านนะครับ อย่างเช่นด้านที่ หนึ่ง ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ลูกศรชี้มาก็คือเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ จี พี เอ็ม เป็น อัตราในส่วนของ accumulated flow นะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ พอมาด้านที่ สอง ก็จะเป็น หนึ่งร้อย เพราะฉะนั้นก็เอา หนึ่งร้อยห้าสิบ บวกกับ หนึ่งร้อย เท่ากับ สองร้อยห้าสิบ นะครับ พอด้านที่ สาม ก็คือด้านนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็เท่ากับ สองร้อยห้าสิบ บวกกับ หนึ่งร้อยห้าสิบ เท่ากับ สี่ร้อย นะครับ ด้านสุดท้ายก็คือ หนึ่งร้อย นะครับ มีอยู่ สี่ ตัว ก็เอา สี่ร้อย บวกกับ หนึ่งร้อย เท่ากับ ห้าร้อย นะครับ เพราะฉะนั้นอัตราการไหลรวมของเราทั้งหมดเนี่ยเท่ากับ ห้าร้อย จี พี เอ็ม นะครับ มาช่องที่ สาม นะครับ เราจะเห็นว่ามีการอัตราส่วนและอัตราส่วนของ accumulated flow หารด้วย total จี พี เอ็ม ทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้น ช่องด้านที่ หนึ่ง นะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ หารกับ total จี พี เอ็ม ก็คือ ห้าร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ หารด้วย ห้าร้อย ก็เท่ากับ ศูนย์จุดสาม นะครับ แล้วก็ถัดลงมาก็เป็น สองร้อยห้าสิบ หารด้วย ห้าร้อย เช่นกันก็เป็น ศูนย์จุดห้า สี่ร้อย หารด้วย ห้าร้อย ก็เท่ากับ ศูนย์จุดแปด แล้วก็สุดท้าย ห้าร้อย หารด้วย ห้าร้อย เท่ากับ หนึ่ง ซึ่งผมอธิบายไปว่า Diversity Factor ด้านสุดท้ายจะเท่ากับ หนึ่ง ก็คือค่าตัวนี้นั่นเองนะครับ ห้าร้อย หารด้วย ห้าร้อย เท่ากับ หนึ่ง เป็น อัตราการไหลรวมทั้งหมดนะครับ พอเราได้ค่าในส่วนของ accumulated flow นะครับหารด้วย total จี พี เอ็ม เราได้ค่าตัวนี้มาแล้ว ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดแปด แล้วก็ หนึ่ง เดี๋ยวเราจะไปหาค่า diversity factor นะครับ ก็เป็นการ หาค่าจาก กราฟนะครับ กราฟ diversity factor นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมเปิดมาแล้วนะครับ ได้ ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดเจ็ดแปด ศูนย์จุดเก้า แล้วก็ หนึ่ง เดี๋ยวไปดูวิธีการหาค่ากันนะครับ ก็จะมี ผมก็จะมีกราฟตัวหนึ่งนะครับ กราฟตัวนี้เป็นกราฟของ diversity factor นะครับ แกน y นะครับจะเป็น diversity factor ซึ่งเป็นค่าที่เราจะหาตัวนี้นะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของช่องที่ สาม นะครับ ซึ่งก็คือ accumulated water flow นะครับ หารด้วยตัว total water flow นะครับ ซึ่งก็คือ ศูนย์จุดสาม นะครับ ศูนย์จุดสาม เราก็ดูว่า ศูนย์จุดสาม ตัวนี้นะครับ ลากขึ้นไปนะครับ แล้วก็ ชนกับเส้นกราฟตัวนี้ แล้วก็อ่านค่าในแกน y นะครับ ก็ได้ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ เห็นไหมครับ ศูนย์จุดสาม ลากขึ้นไปก็เป็น ศูนย์จุดเจ็ด แล้วก็ ศูนย์จุดห้า นะครับ ที่ ศูนย์จุดห้า ข้อที่ สอง ตัวนี้ ศูนย์จุดห้า ก็ ศูนย์จุดห้า ในแนวแกน x นะครับ ลากขึ้นไป ก็จะได้ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดแปด นะครับ ศูนย์จุดเจ็ดแปด ก็คือจุดตรงนี้นะครับ ก็คือ ศูนย์จุดห้า ขึ้นไปจุดตัวนี้นะครับ แล้วก็ลากมาทางแกน y นะครับ ก็ได้ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดแปด ก็คือค่าค่าข้อที่สอง ด้านที่สองนะครับ ส่วนด้านที่สามเป็น ศูนย์จุดแปด นะครับ อัตราการไหลหารด้วยอัตราการไหลรวมนะครับ ที่ ศูนย์จุดแปด ก็ลากขึ้นไปนะครับ ก็โดยประมาณ ศูนย์จุดเก้า นะครับ ศูนย์จุดแปด ลากขึ้นไปชนเส้นกราฟ แล้วก็ลากมาในแกนแกน y นะครับ ศูนย์จุดเก้า โดยประมาณก็คือเส้นนี้นะครับ ด้านสุดท้ายเป็นด้านที่สี่นะครับ ก็คือหนึ่งนะครับ หนึ่งคือจุดนี้ ลากขึ้นไปก็จะเท่ากับหนึ่งนะครับ อย่างที่บอกก็คือด้านสุดท้ายจะต้องเท่ากับหนึ่งเสมอนะครับ เพราะฉะนั้น Diversity Factor ของเราได้ได้มาทั้งหมดแล้วก็คือ ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดเจ็ดแปด ศูนย์จุดเก้า แล้วก็หนึ่งนั่นเองนะครับ ข้อที่สอง เราจะหาอัตราการไหลของ chiller pump นะครับ โดยใช้ Diversity Factor เป็นการหาอัตราการไหลของน้ำในแต่ละช่วงท่อนะครับ ก็อย่างเช่นปั๊มไปที่ เอส ยู หนึ่งขีดสองศูนย์ ซึ่งก็คือตัว เอส ยู ที่อยู่ใกล้ตัว chiller pump มากที่สุดนะครับ จากตัว สิบเก้า ไปถึง ยี่สิบ ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ละช่วงนะครับ จะเห็นว่าผมแบ่งเป็นทั้งหมดตั้งแต่ หนึ่ง ไปสอง ตั้งแต่ปั๊มไป ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ สิบเก้า ยี่สิบ สิบแปด สิบเก้า ไปเรื่อยๆนะครับ ทุกตัวนะครับสีฟ้ากับสีแดงนี่ผมแบ่งในส่วนของอันนี้คือด้านที่หนึ่งนะครับ ซึ่งมีทั้งหมดอยู่ทั้งหมด หก ตัว ด้านที่สอง สี่ ตัว แล้วก็ หก ตัวเช่นกันนะครับ ด้านสุดท้ายจะเหลือ สาม เพราะว่ามันเป็นตัวที่ ศูนย์จุดหนึ่ง ไป ศูนย์จุดสอง เดี๋ยวไปดูกันครับว่าทำไมถึง สาม นะครับ เดี๋ยวไล่ไปทีละตัวแล้วกันนะครับอัตราการไหลสะสมก็เริ่มจากที่ ห้าร้อย มาเรื่อยๆนะครับ ห้าร้อย สี่เจ็ดห้า ลบลงตัวละ ยี่สิบห้า จี พี เอ็ม ไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงตัวสุดท้ายคือ ยี่สิบห้า จี พี เอ็ม Diversity ก็มาจากค่าที่เราคำนวณได้จากตารางเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ จี พี เอ็ม Correction ตัวนี้คือค่าที่เราจะเอาไปใช้งานนะครับ เป็นการหาขนาดของตัว Chiller Pump แล้วก็จะทราบค่าของอัตราการไหลแต่ละช่วงท่อนะครับตัวนี้นะครับ ปั๊มไปหาตัว เอส ยู หนึ่งขีดสองศูนย์ หนึ่งเก้า หนึ่งแปด หนึ่งเจ็ด หนึ่งหก หนึ่งห้า หนึ่งสี่ หนึ่งสาม หนึ่งสอง หนึ่งหนึ่ง หนึ่งศูนย์ เก้าแปด เจ็ดหกห้า สี่สาม สองหนึ่ง นะครับ แล้วก็จะใช้ค่าของตัว Diversity Factor ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวดูไปทีละข้อแล้วกันนะครับ ด้านของอาคารก็คือด้านที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ แล้วก็อัตราการไหลสะสมก็เริ่มจาก ห้าร้อย ลดลงไปเรื่อยๆ จนถึงตัวสุดท้ายคือ ยี่สิบห้า จี พี เอ็ม นะครับ เพราะว่าตัวละ ยี่สิบห้า นะครับ ทั้งหมด ยี่สิบ ตัวคูณกันก็เท่ากับ ห้าร้อย ซึ่งเราหาได้เมื่อตารางก่อนหน้านี้นะครับ ส่วน Diversity Factor นะครับ ด้านที่หนึ่งก็คือ ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดเจ็ด ก็คือมาจากตัวไหนก็มาจากตัวตัวนี้นะครับ ด้านที่ หนึ่ง ศูนย์จุดเจ็ด ด้านที่ สอง เป็น ศูนย์จุดเจ็ดแปด ด้านที่ สาม เป็น ศูนย์จุดเก้า แล้วก็ด้านสุดท้ายเป็น หนึ่งจุดศูนย์ ซึ่งก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดเจ็ดแปด ศูนย์จุดเก้า แล้วก็ หนึ่ง นะครับ ส่วน จี พี เอ็ม Correction ตอนนี้เป็นการคำนวณแล้วครับ เดี๋ยวเราจะทำการเริ่มแต่ตัวที่ หนึ่ง นะครับ ก็คือ จากปั๊มไป เอส ยู หนึ่งขีดสองศูนย์ นะครับ ก็คืออัตราการไหลที่ ห้าร้อย นะครับ ห้าร้อย คูณกับ Diversity Factor ศูนย์จุดเจ็ด ก็เท่ากับ สามร้อยห้าสิบ นะครับ อันนี้ผม star ไว้ที่ ห้า ตัว เดี๋ยวทำไมถึง mark ตัวนี้ไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับ ตัวที่ สอง นะครับ สิบเก้า จนถึง ยี่สิบ ก็ อัตราการไหลจาก ห้าร้อย ก็ลดลง ยี่สิบห้า ก็เหลือ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า คูณกับ ศูนย์จุดเจ็ด เช่นกันนะครับ สามร้อยสามสิบสองจุดห้า นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ลดลงทีละ ยี่สิบห้า จี พี เอ็ม นะครับ จาก ยี่สิบ สิบเก้า สิบแปด สิบเจ็ด สิบหก แล้วก็ สิบห้า ตัวที่ สิบห้า นะครับ ก็คือ สิบสี่ ไป สิบห้า นะครับ ช่วงนี้ ก็จะเหลือ สามร้อยห้าสิบ จี พี เอ็ม นะครับ คูณกับ ศูนย์จุดเจ็ด ได้เท่ากับ สองร้อยสี่สิบห้า นะครับ สองร้อยสี่สิบห้า อันนี้คือตัวที่คูณได้ มาดูด้านที่ สอง นะครับ ด้านที่ สอง ด้านที่ สอง ตัวที่ หนึ่ง นะครับ ก็จาก สามร้อยห้าสิบ นะครับ ก็จะเหลือ สามร้อยยี่สิบห้า ก็คือตัวที่ สิบสาม ไป สิบสี่ นะครับ คูณกับ ศูนย์จุดเจ็ดแปด จะได้เท่ากับ สองร้อยห้าสิบสามจุดห้า เพราะฉะนั้นด้าน ด้านที่ หนึ่ง ตัวสุดท้ายตัวนี้นะครับ ค่าที่คูณได้มันเท่ากับ สองร้อยสี่สิบห้า แต่ว่ามันเป็นค่าที่น้อยกว่า ด้านที่ สอง ตัวที่ หนึ่ง นะครับ สองร้อยสี่สิบห้า มีค่าน้อยกว่า สองร้อยห้าสิบสาม เพราะฉะนั้นเลือกค่าตัวที่มากกว่านะครับ ผมก็เลยเอาค่าตัวนี้ มาใส่ด้านหน้า แล้วก็ วงเล็บค่าที่คำนวณได้ตัวนี้นะครับ มันจะมีอยู่สอง สองช่วงนะครับ คือช่วง ตัวสุดท้ายของด้านที่ หนึ่ง แล้วก็ตัวสุดท้ายของด้านที่ สอง นะครับ มันจะมีค่าน้อยตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราเลือกค่าที่มันมีค่าที่สูงนะครับ ไล่ไปนะครับ สิบสาม สิบสี่ นะครับ สุดคูณกันแล้วเท่ากับ สองร้อยห้าสิบสามจุดห้า สิบสอง สิบสาม สามร้อยคูณจุดเจ็ดแปดคูณสองสามสี่ นะครับ ตัวที่ สิบเอ็ด ไป สิบสอง ก็ สองเจ็ดห้าคูณ จุดเจ็ดแปด สองหนึ่งสี่จุดห้า แล้วก็ตัวสุดท้ายครับ ของด้านที่ สอง คือ เอส ยู หนึ่งขีดหนึ่งศูนย์ ไป หนึ่งขีดหนึ่งหนึ่ง เอ่อ สองร้อยห้าสิบ คูณกับ ศูนย์จุดเจ็ดแปด เท่ากับ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า นะครับ เห็นไหมครับ ผมวงเล็บไว้ เพราะว่ามีค่าน้อยกว่าตัวแรกของของด้านต่อไปนะครับ อันนี้ สองสี่ห้า นะครับ นี้ หนึ่งเก้าห้า พอด้านที่ สาม ครับจำนวนทั้งหมด หก ตัวเช่นกันนะครับ หก ตัวก็ สองสองห้า คูณกับ ศูนย์จุดเก้า นะครับ ก็เท่ากับ สองศูนย์สองจุดห้า มีค่ามากกว่าตัวนี้ เพราะฉะนั้นด้านด้านที่ สอง ของตัวสุดท้ายเนี่ย เราเลือกค่าที่มากก็คือค่าค่าที่เท่ากัน สองศูนย์สองจุดห้า นะครับ แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆครับ ศูนย์แปด ศูนย์เก้า นะครับ ศูนย์เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์ห้า ศูนย์หก แล้วก็ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า สุดท้ายก็อยู่ที่ หนึ่งร้อย จี พี เอ็ม นะครับ คูณกับ ศูนย์จุดเก้า เท่ากับ เก้าสิบ นะครับ เก้าสิบ จี พี เอ็ม เป็นอัตราการไหลที่มีการปรับปรับแก้นะครับ correction นะครับอออยู่ที่ เก้าสิบ ตัวนี้ มันมากกว่าตัวของตัวที่ หนึ่ง ของด้านสุดท้ายก็ เอส ยู ขีดสามไปสี่เท่ากับ เจ็ดสิบห้า นะครับ สาม สี่ เจ็ด ห้า คูณ หนึ่ง ก็เท่ากับ ตัวมันเองนะครับคูณหนึ่งอะไรคูณหนึ่งก็ได้ครับเท่านั้นก็คือ เจ็ดสิบห้า จี พี เอ็ม คูณหนึ่งก็ เจ็ดสิบห้า จี พี เอ็ม นะครับ ยี่สิบห้า นะครับแล้วก็ ห้าสิบ นะครับแล้วก็ ยี่สิบห้า ตัวสุดท้ายนะครับ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเราก็ได้ค่าอัตราการไหลของ จี พี เอ็ม correction นะครับคือตัวนี้นะครับ สามร้อยห้าสิบ นะครับ จากของเดิมของเดิมเท่ากับห้าร้อย จี พี เอ็ม เพราะฉะนั้น diversity Diversity Factor เนี่ยเท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ด เพราะฉะนั้นด้านด้านที่หนึ่งคือด้านด้านที่เราที่เรานำนำค่ามาใช้นะครับ ก็สรุปนะครับสรุปว่า เอ่อ จี พี เอ็ม ช่วง หนึ่งสี่หนึ่งห้า ที่ผมอธิบายไปแล้วครับ หนึ่งสี่หนึ่งห้า มีค่าน้อยกว่านะครับ สิบสาม สิบสี่ ซึ่งก็คือตัวนี้นะครับ สองสี่ห้า มีค่าน้อยกว่า สองห้าสาม จึงปรับค่าให้เท่ากับช่วง ที่น้อยๆที่มากกว่าก็คือช่วงนี้เป็น สองห้าสามจุดห้า เช่นเดียวกันนะครับ เอส ยู หนึ่ง ขีดหนึ่งศูนย์ไปจนถึงหนึ่งขีดหนึ่งหนึ่งก็มีค่าน้อยกว่า ศูนย์เก้า ไปที่ หนึ่งศูนย์ นะครับ เอ่อหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า น้อยกว่า สองศูนย์สองจุดห้า ก็เลือกเลือกปรับค่าให้ค่าที่มาก เพราะฉะนั้นอัตราการไหลแต่ละช่วงท่อนะครับ ช่วงท่อก็คือช่วงของ เอ เอช ยู แต่ละตัวนะครับ จาก หนึ่ง ไป สอง สอง ไป สาม สาม ไป สี่ ก็คือช่วงก็คือค่าตัวนี้นั่นเองนะครับ ยี่สิบห้า ห้าสิบ เจ็ดสิบห้า เก้าสิบ หนึ่งร้อยสิบสองจุดห้า หนึ่งร้อยสามสิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดห้า หนึ่งแปดศูนย์ ไปเรื่อยๆจนถึงตัวสุดท้ายก็คือ สามร้อยห้าสิบ เพราะฉะนั้นปั๊มนะครับ ปั๊มที่เราเลือกใช้นั่นก็คือ สามร้อยห้าสิบ แทนที่เราจะเลือกใช้ปั๊มที่ ห้าร้อย แต่เราเลือกใช้ที่ สามร้อยสิบ เพราะฉะนั้นเราประหยัดขนาดของปั๊มลงนะครับ ประหยัดพลังงานไฟฟ้าครับ ประหยัดวัตต์ของไฟที่จะส่งให้กับตัว chiller pump นะครับ ได้อัตราการไหลน้อยลงนะครับ ได้อัตราการไหลน้อยลงนะครับ ก็สรุปก็คืออัตราการไหล ของน้ำเย็นในการออกแบบนะครับ ก็คือ ช่วงนี้เลยครับ ทุกช่วงนะครับ ช่วงนี้คืออัตราการไหลแต่ละแต่ละช่วงท่อ แล้วก็อัตราการไหลของ chiller pump ก็คือ สามร้อยห้าสิบ จี พี เอ็ม จะเห็นว่าแทนที่เราจะใช้อัตราการไหลที่ ห้าร้อย นะครับ เราก็เลือกใช้ที่ สามร้อยสิบ เพราะว่าเป็นการ ปรับค่านะครับ เป็น จี พี เอ็ม correction เพราะว่า Diversity Factor นี่จะมี การใช้ในส่วนของ two-way control valve ที่เคยแจ้งไปว่าจะมีการปรับในส่วนของอัตราการไหลอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นกรณีที่เรามีมี fan coil unit นะครับ หลายๆด้านก็สามารถใช้สูตรของตัวนี้ได้เลย ใช้วิธีการของ Diversity Factor ได้เลยนะครับ อันนี้คือการหาตัวอย่างการหาอัตราการไหลของน้ำแต่ละช่วงท่อ แล้วก็ ขนาดอัตราการสูบของ chiller pump นั่นเองนะครับ สำหรับแผ่นนี้เป็นตัวอย่างของการติดตั้งคอยล์น้ำเย็นนะครับ ชนิดแขวนใต้ฝ้าต่อท่อส่งลมเย็นนะครับ เป็นลักษณะการทำงานแบบ temp control นะครับทำงานร่วมกับตัว two way valve ก็คือตัวตัวนี้นะครับ two way valve เราจะเห็นว่ามี ท่อในส่วนของ chiller supply แล้วก็ chiller return นะครับ มีการหุ้มฉนวนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น balancing valve นะครับ แล้วก็เป็นตัว thermowell นะครับ ฝังเอาไว้สำหรับตรวจวัดอุณหภูมิ แล้วก็มี pressure gauge นะครับ pressure gauge มี needle valve นะครับ แล้วก็มีชุดของตัว union fitting นะครับ ต่อเข้านะครับ อันนี้คือ ในส่วนของ line return นะครับ ส่วน supply ก็อยู่ฝั่งนี้นะครับ ก็หุ้มฉนวนเช่นกันมีตัว gate valve ตัวหนึ่งนะครับ ก็ thermowell นะครับ วัดอุณหภูมิทางฝั่งขาเข้า แล้วก็มีตัว strainer นะครับ มีการติดตั้งชุด control เป็น two-way control valve นะครับ ตัวนี้นะครับ pressure gauge เช่นกันนะครับ แรงวัดแรงดัน แล้วก็มี fitting union นะครับ ด้านล่างจะเป็นท่อ drain นะครับ ท่อ drain ของ ท่อน้ำทิ้งนะครับ ก็ ลักษณะประมาณนี้ครับ เป็นตัวอย่างที่มีการติดตั้ง เครื่องปรับอากาศแบบคอยล์น้ำเย็นชนิดควบคุมด้วย temp control ร่วมกับตัว two-way control valve นะครับ ก็จะเอามาใช้กับ เครื่องปรับอากาศที่มีหลายด้านนะครับ โดยใช้ Diversity Factor นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของการติดตั้งนะครับ ด้านบนก็จะเป็นในส่วนของ expansion bolt นะครับ เป็นการ ยึดพวก stud พวกโบนะครับ เป็นตัวอย่างของการแสดงการติดตั้งนะครับ อันนี้คือตัวอย่างของเครื่องปรับอากาศแบบชนิดคอยล์น้ำเย็นชนิดแขวนใต้ฝ้าต่อท่อส่งลมเย็นนั่นเองนะครับ เราจะเห็นว่าอัตราการไหลของเครื่องสูบน้ำเย็นนะครับ หรือว่า chiller pump ที่ได้จากการใช้ Diversity Factor จะมีค่าที่น้อยกว่าอัตราการไหลรวมกันนะครับ หรือเรียกว่าเป็น total จี พี เอ็ม ของ Fan Coil Unit ทั้งหมดที่ใช้นะครับ ก็จะเป็นการประหยัดขนาดของท่อน้ำนะครับ และขณะเดียวกันก็จะได้ขนาดของปั๊มน้ำที่เล็กลงนะครับ แต่ระบบการควบคุมปริมาณน้ำเย็นก็ยังคงเป็นแบบในส่วนของ two-way control valve นะครับ ตามที่แจ้งไปข้างต้นนะครับ ส่วนการคำนวณหาขนาด total discharge head นะครับ ก็ จะเป็นการหาค่าความดันสูญเสียรวมในท่อนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ประกอบ นอกจากนี้ก็จะมีการคำนวณหา Pump Casing Working Pressure นะครับ ตัว Suction แล้วก็ Discharge Pressure ก็จะมีการนำเสนอตัวอย่างการคำนวณนะครับในวิดีโอต่อๆไปนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมจนจบวิดีโอนะครับ แล้วก็ขอฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามสำหรับผู้ที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะครับ ก็ขอฝากช่องนะครับ เพื่อประชาสัมพันธ์ต่อๆกันนะครับ เป็นกำลังใจในการนำเสนอวิดีโอด้วยนะครับ ก็จะมีการลงวิดีโออยู่เรื่อยๆนะครับ ทุกอาทิตย์ก็อาทิตย์ละประมาณ สองถึงสาม วิดีโอนะครับ แล้วก็สำหรับผู้ที่ต้องการเอกสารนะครับ รวมถึงมีการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมทาง ไลน์นะครับ หรือว่าทางโทรศัพท์ รวมถึงมีการคอมเมนต์ใต้วิดีโอก็ยินดีตอบทุกคำถามนะครับ เป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์การทำงานกันนะครับ หรือจะฝากข้อเสนอแนะ หรือว่าปรับปรุงตรงจุดไหนก็ยินดีนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันในวิดีโอครั้งต่อไปครับ สวัสดีครับ